สวัสดีครับ Football Bloody Hell ครับ กลับมาเจอกันนะครับ หลังเกมยูไนเต็ดชนะเวสต์แฮมสามประตูต่อศูนย์ เชื่อไหมว่าผมเนี่ยไลฟ์ก่อนเกมกับทุกคนนะครับ ในรายการ The Line Up Live เราคุยกันก่อนเกม นะครับ ช่วงท้ายไลฟ์เนี่ยผมขอเถอะชนะ สวยๆมั่งนะครับ ชนะสัก สาม ลูก clean sheet ยิงสวยๆ ยิงขาดขาดบ้างปรากฏมาจริงนะครับฉะนั้นแบบนี้ต้องขอทุกเกมแล้ว นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งโชคดีนะครับ อย่างที่เราทราบกันพอลสโคลส์กับนิกกี้บัตมาที่ประเทศไทย ช่วงนี้แฟนบอลวัยรุ่นชาวไทยยุค Class of ไนน์ตี้ทู มีความสุขแล้วนะครับเดวิดเบคแฮมเพิ่งมา มีสโคลส์บัตมาอีก แล้วก็เมื่อคืนวันอาทิตย์สโคลส์บัตมาชมเกมกับแฟนบอลบ้านเรานะครับ ที่เขาเรียกว่าไงได้ซื้อนะครับบัตรเข้าไปร่วมงานของที่ Top Golf นะครับกับทาง Infloss ได้จัดขึ้นมา ก็อยู่ใกล้ชิดเป็นกันเองกับสโคลส์กับบัตร ปรากฏว่าสโคลส์กับบัตรนะครับไปร่วมงานปุ๊บ ทีมชนะ สามศูนย์ ผลงานดีนะครับ ก็รบกวนผู้จัดนะฮะสโคลส์กับบัตรอยู่อีกเดือนหนึ่งได้ไหมครับ <laughs> แซวเล่นนะแซวเล่นนะครับ แต่ว่า โหพอสโคลส์กับบัตรมาทีมเล่นดีเลย แต่สโคลส์กับบัตรต้องดูที่ประเทศไทยนะ <laughs> อาการจัดทีมวันนี้ครับ ก็ ถ้าไม่นับอันเดรโอนาน่าที่แฟนช่องแฟนเพจบางท่านหรือว่าหลายท่านไม่ค่อยเชื่อมือก่อนเกมนะ แล้วก็ไม่นับที่ วานบิซาก้าเจ็บขานะครับ แล้วก็ดาโลต้องเล่นแทนที่เหลือ full team หมด แฮร์รี่แม็กควายนะครับ ได้ลงเล่นแทนราฟาเอลวาราน เทนฮากให้เหตุผลว่าแม็กควายนะครับ ก่อนที่จะเจ็บยาวไปในช่วงปลายปีเขาก็เล่นได้ดีนะ บวกกับวารานต้องได้พักต้อง rotation บ้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับลงเล่นมาหลายเกมติดต่อกันนะครับ วารานก็ได้พักเพราะว่าถ้าส่งลงเล่นต่อเนื่องมันจะกรอบเกินไปที่เหลือก็ชอไมนู คาเซมิโร่ กานาโช บรูโน่ แรชฟอร์ด แล้วก็ราสมุสฮอยลุนครับ ส่วนเวสต์แฮมวันนี้ระบบเบื้องต้น นะครับเขามาใน ระบบบางที่ก็บอกหลังสามนะครับ แต่ยืนจริงๆบางทีก็นั่นแหละครับ หลังจะปรับเป็น สี่ เป็น ห้า ก็ได้ เอเมอร์สัน พาลเมรี่ นเยฟ อาเกิร์ต เคิร์สซูมา และมีคูฟาว แล้วก็เบนจอห์นสันครับที่เหลือก็มีโทมัสซูเซก เอเซนอัลบาเรส เจมส์วอร์ดพราวส์ โมเอตกูดุส แล้วก็จอร์ดโบเวนนะครับ ยังไม่มี หน้าเป้าอย่างมิเชล อันโตนิโอที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ แล้วก็ ลูคัส ปาเกต้าก็เจ็บนะครับ ฉะนั้นมิดฟิลด์ตัว เทคนิคสูงๆนะครับ ก็หายไปอีกหนึ่งคน ช่วงต้นเกมนะครับ เป็นช่วงที่ผมว่ายูไนเต็ดคึกมากๆ เราก็จะเห็นยูไนเต็ดเป็นแบบนี้กันอยู่แล้วนะครับ คึกเต็มที่ นะครับ สุดท้ายนะครับ ด้วยความที่ว่า คึกไม่พอ แต่ว่าองค์รวมของทีมเนี่ยมันดีขึ้น อันดับแรกคือข้างหลังเนี่ยมีลิซานโดร มาร์ติเนสนะครับ เวลาฝั่งตรงข้ามนะครับเขาจ่ายบอลมาถึงกลางสนาม มาร์ติเนสวิ่งบี้ติดนะครับ ขึ้นไปปั๊ม ขึ้นไปแย่งบอลถึงกลางสนาม แม็กควายนะครับเพิ่งกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับ ครั้งแรกในรอบหลายเกมก็แสดงผลงาน พยายามเต็มที่นะครับ เข้าสกัดอย่างหนักหน่วงในช่วงต้นเกมนะนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพูดต่อนะเรื่องแม็กควายอ่ะ นะครับขณะเดียวกันนะครับด้วยความที่มีคาเซมิโร่กลับมาแล้ววันนี้คาเซมิโร่ผมว่าโชว์ฟอร์มได้ดีนะนะครับตัดบอลอ่านเกมนะครับเข้าปะทะหนักหน่วงทำให้ คือการเล่นในช่วงต้นเกมเนี่ยส่วนมากเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในแดนของเวสต์แฮมเป็นหลักคือเวสต์แฮมตัดมาแต่ก็บี้บอล counter press นะครับพยายาม เอาบอลคืนกลับมาได้มันก็เป็นแบบนี้ครับจนกระทั่งสุดท้ายยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ มันก็มาจากจังหวะที่อ่ะ counter press ครั้งแรกนะครับเวสต์แฮมพยายามโต้กลับมา แล้วคาเซมิโร่ดักบอลได้ตรงกึ่งกลางสนามหยอดเข้าไป นะครับหน้ากรอบเขตโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับปรากฏว่า เขาเขาก็สกัดมาได้ครับแล้วพอเขาสกัดมาได้เนี่ยไปเข้าทางคาเซมิโร่ปั๊มนะครับจังหวะปั๊มเสร็จปุ๊บบอลไปถึงฮอยลุนแต่งล็อกเข้าขวาแล้วก็ยิงตู้มโอ้โหอย่างสวย ยิงคมสวยนะครับและนี่คือเท้าขวาข้างไม่ถนัดของราสมุสฮอยลุน ผมเลยจะบอกว่าตอนนี้ฮอยลุนเนี่ยความมั่นใจเริ่มมาแล้วนะครับสองนัดสองประตูเริ่มยิงได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ไม่ว่าจะมีคนจ่ายให้หรือเปล่าแต่ผมว่าฮอยลุนเริ่มจะเจอ tempo ตัวเองเริ่มเจอจังหวะการเล่น flow การเล่นของตัวเองมันเหมือนนักดนตรีที่แบบมันแบบโอ้โหเข้าข้อเข้าจังหวะมีความมั่นใจนะครับ เป็นไปตาม feel ผมว่าตอนนี้ราสมุสฮอยลุนเป็นแบบนั้น นะครับฉะนั้นเนี่ยโอ้โหลอยลำแล้วครับ แต่ถ้าเพื่อนจ่ายให้ กว่านี้หน่อยนะครับหรือว่ามีจังหวะจะโคนมากขึ้นฮอยลุนก็จะดีขึ้นกว่านี้อีก นะครับผมรู้สึกว่าเขากำลังมีความมั่นใจแต่ถามว่าคำว่าลอยลำหมายถึงว่าโอ้โหเก่งมากไหมนะครับระดับโลกไหมก็ยังนะยังนะคำว่าลอยลำคือดีแล้วนะครับแล้วก็ดีกว่าที่เคยเป็นมาในช่วงต้นซีซั่นจากช่วงที่โอ้โหจังหวะโอกาสจากเพื่อนนะครับมีค่อนข้างน้อยนะครับซึ่งเกมนี้ ประเด็นสำคัญคือราสมุสฮอยลุนนะครับมีโอกาสที่จะยิง หลุดกรอบไปหนึ่งครั้งนะครับเข้ากรอบหนึ่งครั้งสรุปคือยิงโอกาสยิงสองครั้งผมถึงบอกว่าแต่ละเกมเนี่ยฮอยลุนมีโอกาสไม่เยอะแต่ว่าเมื่อมันมีโอกาสเราเคยคุยไปหลายครั้งแล้วครับกับฮอยลุนคือ ถ้ามีโอกาสแล้วฮอยลุนเปลี่ยนโอกาสที่มีไม่กี่ครั้งเป็นประตูได้เนี่ย สุดท้ายฮอยลุนเขาจะมั่นใจขึ้นเอง แต่ถ้าสมมติว่ามันมีโอกาสจากเพื่อนเข้ามาด้วยเนี่ยมันจะเติมเต็มตรงนี้ของ ราสมุสฮอยลุนครับ นะครับแล้วครึ่งแรกเนี่ยประเด็นปัญหาสำคัญเลยนะคือเวสต์แฮมนะครับเขาก็พยายามจะโต้กลับขึ้นมาเวสต์แฮมก็พยายามหาโอกาสหาจังหวะของตัวเอง คือปัญหาของแมนยูไนเต็ดครับคือเราเนี่ยอ่ะพยายามบี้บอลนะครับเล่นเกมรับในแดนเขาในแดน ฝั่งตรงข้ามนะ ในพื้นที่สุดท้ายของเราอะนะครับคือเราทำให้เวสต์แฮมอ่ะ ขึ้นบอลจากข้างล่างขึ้นมาไม่ได้นั่นคือเรื่องที่ดี สองนะครับ เมื่อเวสต์แฮม พาบอลหนีมาจนถึงกลางสนามได้นี่คือปัญหา เกมนี้นะครับนักวิเคราะห์ต่างประเทศก็มองว่าเราตั้งรับในแดนสองหรือว่าแดนกลางไม่ดีนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าสมมติก็พาบอลมาเลยครึ่งสนามเนี่ยเราเอาไม่อยู่ละ สุดท้ายก็ต้องไปรับต่ำแล้วก็เป็นหน้าที่ของเซนเตอร์แบ็กนะครับในการที่จะแบบไล่สกัดบอลบล็อกนะครับฟูลแบ็กสองฝั่งเซนเตอร์ต้องเล่นเกมรับร่วมกันฉะนั้นมันกลายเป็นว่าเกมนี้ยูไนเต็ดเล่นเกมรับในแดนแรกหรือว่าแดนหน้าประตูตัวเองเนี่ยทำได้ดีเล่นรับต่ำทำได้ดีแต่ทีนี้ตรงพื้นที่มิดฟิลด์นะครับ นักวิเคราะห์ก็มองว่าการสกรีนนะครับการช่วยของคาเซมิโร่กับไมนูมันอาจจะต้องหาจุดที่มันลงตัวนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ย เอ่อเรา สกรีนบอลจากมิดฟิลด์ได้ยังยังไม่ ดีพอเท่าไหร่ผมพูดถึงในแดนกลางของเรานะครับตรงกลางอ่ะเวลาเขาโต้กลับมาเรายังสกรีนไม่ได้นี่คือปัญหาที่มันยังเป็นอยู่ซึ่งผมพูดตรงนี้ผมไม่ได้บอกว่าคาเซเล่นไม่ดีนะ คาเซ เล่นได้ดุดันนะครับแล้วก็เป็นแมตช์ที่ผมรู้สึกว่าคาเซโดดเด่นทีเดียวนะครับการสกัดบอลสามครั้งตัดบอลหนึ่งครั้งเคลียร์บอลห้าครั้งเอาชนะลูกอากาศลูกกลางอากาศสองจากสี่ครั้งชนะบนพื้นสามจากเจ็ดครั้ง วันนี้คาเซมิโร่ช่วยเกมรับได้เยอะมากนะครับแต่ประเด็นก็คือจังหวะเดิมๆที่เราไปบี้เขาข้างบนดันไป press ข้างบนแต่โดนเขาโต้มาอันนี้ยังปรับไม่ได้นะครับก็ต้องพยายามแก้กันต่อไปแต่ทีนี้ เวสต์แฮมยิงไม่คมเองด้วยครับเวสต์แฮมเกมนี้มีโอกาสยิงยี่สิบสองครั้งเกมนี้ยูไนเต็ดมีโอกาสยิงสิบสองนะนะครับเข้ากรอบห้าเป็นสามประตูเวสต์แฮมเนี่ยโอกาสยิงยี่สิบสองครั้งเข้ากรอบแค่สามหลุดกรอบสิบเก้า นะครับ ไม่ได้ประตูเลย แล้วก็มีจังหวะที่อันเดรโอนาน่าเซฟไปสามครั้ง จังหวะช่วงต้นเกมมีช็อตที่อันเดรโอนาน่านะครับเขาปัดบอลรู้สึกว่าจะจังหวะลูกโหม่งของผู้เล่นเวสต์แฮมนะครับน่าจะเป็นจังหวะเตะมุมนะแล้วก็โอนาน่าปัดได้นะครับรวมถึงอีกสองจังหวะที่ต้องพยายามออกแรงเซฟมีจังหวะหนึ่งรู้สึกว่าเขายิงไกลมาแล้วก็พุ่งไปกลางประตูโอนาน่าทุบออกมาแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งเขาเปิดนะครับไปที่เสาไกลแล้วก็โหม่งย้อนทางไปโอนาน่าก็รับได้ คือมันเป็นสามจังหวะที่ผมรู้สึกว่า คือเขาทำได้ตาม job อะ มันไม่ใช่ super save นะครับซึ่งตรงนี้มันก็ต้องคุยว่าคือเขาทำได้ดีนะกับทั้งสามจังหวะแต่มันไม่ใช่เซฟอภินิหาร นะครับฉะนั้นเนี่ยคืออย่างนี้คือถ้าสมมติโอนาน่ารักษาฟอร์มแบบนี้คือไม่พลาดง่ายๆไอ้จังหวะที่ต้องเซฟได้ เซฟยืนตำแหน่งให้ดี นะครับทำทุกอย่างให้มันดู ให้มีความเชื่อมั่นจากเพื่อนๆจากแฟนบอลแล้วก็มีจังหวะ super save บ้างผมว่ากระแสนะครับการวิพากษ์วิจารณ์โอนาน่ามันก็จะลดน้อยลง นะครับบวกกับถ้าดูจากสถิติแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ค่าต่างๆนะครับ shot prevented นะครับจำนวนการ เซฟที่มันสามารถป้องกันประตูได้นะครับต่างๆนานา นะครับที่ก็บอกว่าโอนาน่ามีสถิติที่ดีเนี่ย นะครับ ตรงนี้อย่างที่เราคุยกันไปนะครับเราก็ต้องมองสองจุดสถิตินี่คือส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนคือเราต้องดูตัวเกมด้วยนะครับว่า โดยรวมแล้วความมั่นใจสีหน้าค่าตานะครับอะไรต่างๆนะครับเขาทำได้ดีแค่ไหนรู้สึกว่ามันจะต้องไปดูเขาเรียกว่าไงอะ วิธีการเลือกช็อตในการเซฟพุ่งแบบไหนนะครับใช้วิธีการเซฟแบบไหนอันนี้คือจุดที่สถิติมันไปไม่ถึง แต่จุดที่สถิติเก็บถึงเราเอามาผนวกกับสิ่งที่เราดูในสนามเราจะเห็นภาพรวมแต่มันต้องดูในเชิงแบบ วิเคราะห์จริงๆนะครับซึ่งจุดเนี้ย ผู้ฝึกสอนนะครับเขาก็จะมีมุมมองตรงจากที่เขาเห็นตาเปล่าผสมกับ stat ต่างๆสำหรับการดูในมุมแฟนบอลอย่างเราๆนะครับก็ขอให้โอนาน่าเป็นแบบเนี้ยนะครับผมเชื่อว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็จะลดน้อยลงไปแต่ก็ต้องทำต่อเนื่องนะคือการเขาเรียกว่าไงอ่ะ คนบางคนเสียความรู้สึกไปแล้วการที่จะเอากลับมาได้มันต้องใช้เวลานะครับนะก็ให้กำลังใจแล้วกันอย่างน้อยก็เป็นนักเตะในทีม นะครับแต่ถ้าทำไม่ดีก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์กันนะสำหรับอันเดรโอนานะครับดีก็ต้องชมกันไป ครึ่งหลังเนี่ยแต่มาได้ลูกที่สองนะครับแล้วก็มาได้ค่อนข้างเร็ว คือพอยิงได้เร็วทุกอย่างมันง่ายครับนะครับประตูของกานาโชซึ่งเป็นลูกที่สองในนาทีสี่สิบเก้ามันมาจากจังหวะที่ตอนแรกเนี่ยบอลโต้มาจากขวาแล้วเราสวิชข้ามมาซ้ายนะครับบอลอยู่ที่บรูโน่บรูโน่พาบอลขึ้นมาแล้วก็จากซ้ายนะวางข้ามกลับไปที่กานาโชกานาโชพอเล่นริมเส้นขวาเนี่ยนะครับ จังหวะการพยายามยิงเนี่ยผมว่าเขาน้อยลงสาเหตุคืออะไรสาเหตุคือพอกานาโชเนี่ยนะครับเขาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับมันก็จะเป็นช็อตที่ไฟบังคับอ่ะเขาล็อกเขาล็อกตัดเข้าในแล้วก็ยิงใช่ไหมล็อกเข้ามาด้านขวาตัดในแล้วก็ยิงทีนี้ พอไปอยู่ด้านขวาเนี่ยนะครับมันไม่สามารถล็อกตัดเข้ามาด้านขวาแล้วก็ยิงได้เพราะเขาริมเส้นฝั่งขวาถูกไหมฉะนั้นเนี่ยวิธีการคือหนึ่งบางช็อตต้องบังคับจ่ายบางช็อตต้องล็อกแล้วก็คืนหลัง หรือบางช็อตนะครับ ถ้าเอาแบบไฟบังคับจริงเขาต้องล็อกเข้ามาด้านในฝั่งซ้ายแล้วก็ยิงซึ่งไอ้ลูกสองเนี่ยการนาโชเลือกจะล็อกตัดเข้ามานะครับฝั่งซ้ายแล้วก็ยิงและบอลมันฉลับเข้าพอดี เราก็จะได้เห็นว่าโอ้ตอนนี้ผมว่าริมเส้นฝั่งขวาเนี่ยนะครับคือการใช้งานอเลฮันโดร กานาโชเนี่ย มันโอเคอ่ะมันคือจุดที่ลงตัวคือเอาตรงๆพูดแบบจริงๆคือถ้าการนาโชเล่นแบบนี้แอนโทนีนั่งยาวนะครับ นั่งยาวเลยนะครับจบฤดูกาลเป็นยังไงไม่รู้ แต่นั่งยาวครับแล้วตัวสำรองเนี่ยโอโมรีฟอร์ซันก็เป็นตัวริมเส้นที่พร้อมที่จะรับโอกาส อามัดเดียโลก็อยู่นะครับฉะนั้นเนี่ย ผมว่าแอนโทนีต่อจากนี้นะครับคือ ถ้าเป็นแบบนี้นะ แล้วตัวสำรองพวกดาวรุ่งทำได้ไม่เป็นรองด้วยนะครับ หายาวสำหรับแอนโทนี นะครับ นำ สองศูนย์ เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เล่น ง่ายขึ้น นะครับยูไนเต็ดก็พยายามหาจังหวะเรื่อยๆแต่ทีนี้ประเด็นคือเวสต์แฮมมันก็มีจังหวะที่ได้ลุ้นประตูอยู่เนืองๆแต่อย่างที่เราคุยกันไปครับเกมนี้เวสต์แฮมยิงไม่คมเอาซะเลยยิงหลุดยิงออกกันเอง นะครับจนสุดท้ายมาถึงช็อตสำคัญในเกมครับ เป็นช็อตที่ลิซานโดมาร์ติเนสไปปะทะกับวลาดิเมียร์คูฟาว นะครับในช่วงเวลาประมาณนาทีที่สัก หกสิบกว่าๆนะครับแล้วก็ปรากฏว่าตอนแรกพยายามจะฝืนแต่ฝืนไม่ไหว คือตอนที่ล้มตัวลงไปเจ็บเนี่ยนะครับถ้าดูจากสีหน้าท่าทางของลิชาคือมันชัดเจนเลยว่ามันน่าจะไม่เบาอ่ะนะครับเป็นอาการบาดเจ็บที่ค่อนข้างหนักทีเดียวเพื่อนๆก็คอยไปปลอบไปหาเพราะว่าคือเอาจริงๆจากมุมแฟนบอลกว่าจะรอลิชาหาจากอาการบาดเจ็บนี้เรารอกันนานมากนะ แล้วล่าสุดนะครับ ก็มีโอกาสจะเจ็บไปอีกเทนฮากให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับว่ามันดูไม่ดีเลยนะครับแล้วก็ มันต้องรอการวินิจฉัยอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็ได้แต่ภาวนาหวังว่าลิชานะครับ จะไม่เป็นอะไรมากแต่ถ้าดูจากตรงนี้มันก็มีโอกาสที่เขาจะต้องพักไปอีกสักพักจากอาการบาดเจ็บ คือโชคดีที่เซนเตอร์ของยูไนเต็ดเนี่ยมันกลับมาค่อนข้างจะ full แล้วอะคือถ้าไม่นับลิชาที่กลับไปเจ็บนะหรือกำลังอาจจะกลับไปเจ็บนะครับ วารานอยู่อยู่แล้วนะครับ ลินเดเลิฟกลับมาซ้อมแล้วแล้วก็แม็กควายนะครับก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วเกมล่าสุดลินเดเลิฟก็เป็นตัวสำรองที่เจอเวสต์แฮมนี่แหละ ฉะนั้นเซนเตอร์มันยังพอเหลือตัวลงสิ่งที่เราขอคือขอให้ ทาง ลิซานโดมาร์ติเนสอย่าเจ็บนานแล้วกัน นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวเพิ่มเติมนะในช่วงนาทีหกสิบสี่นะครับก็คือช่วง ไล่เลี่ยไม่ห่างกันกับอาการบาดเจ็บของลิซานโดมาร์ติเนสนะครับตอนนั้นสกอตต์แม็กโทมิเนก็ลงมาแทน คอบบี้ไมนูนะครับก็น่าจะเพิ่มเรื่อง ความสดนะครับในแผงมิดฟิลด์เพราะว่าตัวรับก็ยังมีคาเซมิโร่อยู่นะครับแม็กโทมิเนไม่ต้องลงไปยืนตัวต่ำสุดแล้วไงนะครับก็ใช้เป็นพลังงานลำเลียงบอลสอดมายิงแถวสองปิดเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งแม็กโทมิเนก็มีโอกาสยิง นะครับแต่ว่าก็ไม่เข้าเป้านะครับรู้สึกมีช็อตหนึ่งท้ายเกมที่ยิง หลุดกรอบไปด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็มาได้ประตูที่สามนะครับในที่สุดนะครับเป็นการปิดเกมอย่างเด็ดขาดนะครับเป็นจังหวะที่ทางคาวินฟิลิปส์นะครับเสียบอลกลางสนามนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยครับไปโดนแม็กโทมิเนบี้แล้วก็คนที่แย่งบอลไป ช่วยคือฮอยลุนและแม็กโทมิเนก็พาบอลไปนะครับแล้วก็จ่ายให้กับการ์นาโชจับแล้วก็ยิงเป็น สามศูนย์ โดยที่ประตูนี้นะครับหลักๆต้องให้เครดิตสกอตต์แม็กโทมิเนนะครับที่แย่งบอลจากกลางสนามปะทะเอาบอลมาได้ สิ่งที่เราขอมาตลอดนะครับจุดเด่นของแม็กโทมิเนแน่นอนมันไม่ใช่เซนส์บอลไม่ใช่เชิงบอลที่มันสูงนะครับการอ่านกงอ่านเกมยืนพื้นที่ยืนตำแหน่งมันไม่ใช่จุดที่แม็กโทมิเนเด่นอยู่แล้วแต่ขอว่าเวลาที่คุณเข้าใกล้คู่ต่อสู้เนี่ยนะครับบางทีคือพยายามสกัดพยายามไล่พยายามบี้น้อย นะครับเข้าใจว่าลงทีๆในช่วงไอ้ปลายปีที่แฟนบอลบ่นเยอะๆนะตอนนั้นคือคุณอาจจะล้าหรือจะเหนื่อยแต่ขอให้แสดงความมุ่งมั่นความตั้งใจที่จะพยายามแบบแย่งบอลสกัดบอลหน่อยเพราะว่าอย่าลืมว่าตอนที่ขึ้นมาจาก ทีมชุดเยาวชนในยุคโจเซ่มูรินโญ่มาถึงยุคโอเลกุนนาโซชาเนี่ย คุณอย่าลืมว่าสิ่งที่คุณทำได้ดีมาตลอดนะครับสำหรับแม็กโทมิเน่คือการ ปะทะการวิ่งไล่แย่งบอลคือถ้าคุณไม่ได้เด่นเรื่องเซนส์บอลเรื่องความเหนือชั้นคุณต้องใช้ความทุ่มเทครับ ลูกที่สามเนี่ยนะครับ ก็เป็นจุดที่มันเริ่มมาจากแม็กโทมิเน่แล้วก็ทางการ์นาโชก็จบไปได้ นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมเห็นสิ่งที่มันน่าปลื้มใจเข้าใจว่าสกอร์มันขาดแล้วแหละแต่แมนยูไนเต็ดเคาะบอลปิดเกมครับ นะครับเราไม่ได้เห็นสิ่งนี้มา ไม่คือเราเห็นกันไม่บ่อยอะนะครับเพราะว่า ยูไนเต็ดชนะขาดซีซั่นนี้อย่างที่บอกคือชนะ สามศูนย์ นะครับทุกรายการครั้งที่สามในเกมอะ ฉะนั้นในมุมผมก็คือดีใจนะครับที่ที่มันเกิด เกมแบบนี้ขึ้นมาบ้าง นะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีแท็กติกนะครับละเอียดนะครับเดี๋ยวไปจัดเต็มกันนะครับในเจาะลึกผีไลฟ์นะครับค่ำวันจันทร์ เดี๋ยวเราจะมาดูเกมอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยมาดูว่ามีอะไรที่เราจะหยิบจับนะครับเจาะมาพูดถึงได้บ้าง นะครับแต่ว่าอ่ะ Bloody Hell คลิปนี้นะครับเราพูดคุยกันด้วยความรู้สึกผมขอพูดพูด จากความรู้สึกผมก่อนแล้วกัน เพราะว่านานๆจะชนะแบบนี้สักทีหนึ่ง เป็นวันเกิดของราสมุสฮอยลุนด้วยนะครับแล้วก็ทำประตูได้ด้วยเท้าขวาข้างไม่ถนัด กานาโชยิงไปสองประตู คือทุกอย่างมันแบบ มันดูดีไปหมดเลยอะนะครับแล้วก็ มันจะมีนี่ฮะ มันจะมีภาพที่ ถูกแคปกันมาเยอะมากๆนะครับ มันจะเป็นช็อตที่นี่อะไรฮะทางฮอยลุนกานาโชนะครับแล้วก็คอบบี้ไมนู ไปนั่งฉลองด้วยกันสามคนบนป้ายโฆษณา นะครับถูกแชร์กันไปเยอะมาก นี่ฮะ ภาพนี้เลย ปึ๊บ เป็นภาพที่ดูแล้วมันแบบ ฟูใจอะนะครับคือสามคนนี้ ดาวรุ่งแท้ๆเลยนะ นะฮะราสมุสฮอยลุนอายุครบยี่สิบเอ็ดปีกานาโชสิบเก้าไมนูสิบแปด นะครับ นี่คืออนาคตของทีม โอเคจริงอยู่ว่ากานาโชกับฮอยลุนอาจจะไม่ได้เป็น academy ที่นี่แท้นะครับแต่ว่าเขาก็มาเติบโตที่เรา ทิ้งท้ายคลิปด้วยภาพนี้แล้วกันนะครับด้วยความสุขของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ เป็นอย่างนี้ได้ ไปอีกกี่เกมขอให้มันเป็นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ แมนยูไนเต็ดไม่แพ้ใครห้าเกมติดต่อกันในทุกรายการนะครับรวม เอฟ เอ คัพด้วยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดคือชนะสามเกมติดต่อกันในทุกรายการ เราเคยคุยกันมาก่อนหน้านี้นะครับว่า ตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่ ไม่เคยชนะสองเกมติดอะแต่ตอนนี้ชนะสามเกมติดแล้ว แล้วเกมต่อไปงานไม่ง่ายนะครับ บุกเยือนแอสตันวิลล่าที่วิลล่าปาร์ค อันนี้แหละ งานหิน นะครับ คือถ้าชนะทีมของอูไนเมรี่ได้ เพราะว่าเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดชนะมาแล้ว สามสอง ถ้าชนะทีมของอูไนเมรี่ได้นะครับ โอกาสการขึ้นไปอยู่จุดสูงสูงของตารางนะครับ มันก็เป็นไปได้เหมือนกัน อย่าลืมว่า อย่าลืมว่าสิ่งที่มันต้องเน้นก่อนถ้ามีคำถามนะครับ ว่าจะติด top four ไหม นะครับ จะได้ ขึ้นไปอยู่ในหัวตารางไหม นะครับ โอเคเราจะต้องแบบคำนวณแต้มก่อนไหมตามหลังกี่คะแนนอะไรต่างๆแต่ในมุมผมนะ step แรกอย่าเพิ่งคิดถึงการคำนวณแต้ม แม้แต่ต้องชนะต่อเนื่องให้ได้ก่อนครับหรืออย่างน้อยสี่เกมชนะสักสามพลาดได้หนึ่ง เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ คือถ้าคุณ run ผลการแข่งขันให้ต่อเนื่องไม่ได้ชนะติดต่อกันไม่ได้ยากครับยากครับแต่ถ้าสมมติว่าโอเคคุณเริ่มชนะสองเกมติดต่อกันได้แล้วไปเรื่อยๆชนะสามเกมติดต่อกันได้พลาดสักนัดหนึ่งแล้วชนะสามเกมอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าไม่พลาดเลยก็ดีแต่ขอให้สักสี่เกมพลาดได้เกมหนึ่งแบบนี้ครับ เรามีโอกาสที่จะอ่ะไม่ต้อง top four เอาห้าก่อนขึ้นมาอยู่ที่ห้าก่อนมันมีโอกาสเอาที่ตัวเราก่อน สร้างความสม่ำเสมอทุกอย่าง นะครับเริ่มต้นที่ตัวเราเอง นะครับ ช่วงท้ายนะครับขอบคุณด้วยนะครับกับผู้สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็น Galax ครับการ์ดจอ Core Games นะครับแล้วก็นัก Overclock นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับมันจะเป็น live streaming หรือว่าตัดต่องานครับ Galax ที่ดูกับไว้ใจแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์คอมพิวเตอร์จาก Ascenti นะครับคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้ไลฟ์ตอนนี้แล้วก็ทุกอย่างฉลิวนะครับทุกอย่างสเปคแรงนะครับมาจาก Ascenti ครับผลิตภัณฑ์คุณภาพระดับที่ผมต้องบอกว่าระดับดีมากๆนะครับผมวางใจครับถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ผมฝากไว้กับ Ascenti เลยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับเช่นกัน นะครับกับทาง Suzuki ครับ Platinum Deal ก็ฝากเอาไว้นะครับกับดีลคุ้มขั้นสุดนะครับขับฟรีเก้าสิบวันครับพร้อมส่วนลดมูลค่ารวมสูงสุด ห้าหมื่น บาทนะครับวันนี้ถึงเจ็ดเมษายนนะครับรับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดหกสิบเดือนยังไงฝาก Suzuki Platinum Deal ไว้ด้วยนะครับ โอเคคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้นะครับผมจะบอกว่าตอนนี้ผมอัดคลิปนี้อาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูลอยู่ผมไม่รู้ว่าคู่นี้จบยังไงนะครับ <laughs> ยังไงก็ คอมเมนต์ หลังจากที่คลิปนี้นะครับ publish ไปอาจจะเป็น พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เที่ยงพรุ่งนี้บ่ายก็อัปเดตกันด้วยแล้วกันนะครับว่าอาร์เซนอลลิเวอร์พูลผลเป็นยังไง นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็แฮปปี้มีความสุขกับฟอร์มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เนื้อหาเจาะลึกต่างๆภาพแท็กตรงแท็กติกเดี๋ยวเจอกันไลฟ์ค่ำวันจันทร์ วันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ แฮปปี้มีความสุขชนะสวยๆสักทีหนึ่ง สวัสดีครับ ขอให้ลิชาหายไวๆด้วยนะนะครับเป็นเรื่องที่แบบ คือมันเกือบดีทั้งหมดแล้วยกเว้นเรื่องลิชาขอให้ลิชาไม่เป็นอะไรมากครับสวัสดีครับ